ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกการเมืองระหว่างประเทศ เมื่อปีเตอร์ Navarro อดีตที่ปรึกษาด้านการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเศรษฐกิจชื่อดังอย่างบลูมเบิร์กและได้กล่าวประโยคที่ทำให้หลายฝ่ายทั้งตกใจและไม่พอใจ เขาใช้คำว่า นี่คือสงครามของ Modi หรือ Modi's War เพื่ออธิบายว่าสาเหตุหนึ่งที่สงครามยูเครนยังคงดำเนินต่อไป เกิดจากการที่อินเดียภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนเรนทรา Modi เลือกที่จะซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซีย Navarro อธิบายว่าเมื่ออินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เงินมหาศาลที่ไหลเข้าประเทศนั้นก็เปรียบเสมือนการช่วยหล่อเลี้ยงเครื่องจักรสงครามของวลาดิมีร์ ปูตินและยิ่งทำให้รัสเซียมีศักยภาพในการทำสงครามในยูเครนต่อไปได้อีกนาน เขาย้ำด้วยว่าหากอินเดียหยุดซื้อน้ำมันรัสเซีย ความกดดันทางเศรษฐกิจที่มีต่อมอสโกจะเพิ่มสูงขึ้น และอาจนำไปสู่การเจรจาสันติภาพได้เร็วกว่าที่เป็นอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ประโยคนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่บุคคลระดับสูงซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ออกมาโยงตรงๆว่าสงครามยูเครนนั้นไม่ใช่แค่สงครามของรัสเซีย แต่เป็นสงครามของ Modi ด้วยและสิ่งนี้ก็สร้างแรงกระเพื่อมทั้งในแวดวงการทูต เศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ Navarro ยังเสนอเงื่อนไขที่น่าตกใจ เขาบอกว่าหากอินเดียยอมยุติการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย รัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้ทรัมป์สามารถพิจารณาลดอัตราภาษีศุลกากรต่อสินค้านำเข้าจากอินเดียลงได้ถึง 25% ทั้งที่ปัจจุบันสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะประกาศขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดียเป็น 50% ไปไม่นานมานี้ นั่นหมายความว่าการตัดสินใจของอินเดียไม่ได้ส่งผลแค่ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ แต่ยังมีผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศด้วย โดยเฉพาะผู้ประกอบการอินเดียที่ส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งทอเครื่องประดับหรือเฟอร์นิเจอร์ล้วนได้รับผลกระทบจากกำแพงภาษีสูงลิ่ว ซึ่งย่อมสร้างแรงกดดันให้รัฐบาล Modi ต้องคิดหนัก ในอีกด้านหนึ่งอินเดียก็ไม่ได้นิ่งเฉยรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียเอส ใจชังก้าออกมาตอบโต้ว่าเป็นเรื่องน่างงงวย และไม่ยุติธรรม ที่สหรัฐอเมริกาเลือกจะลงโทษอินเดียเพียงประเทศเดียว ทั้งที่ความจริงแล้วจีนและสหภาพยุโรปก็ยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียเช่นกัน แต่กลับไม่ได้ถูกเพ่งเล็งหรือเผชิญกับมาตรการกดดันเช่นเดียวกับอินเดีย รัฐบาลอินเดียยังยืนยันว่าการซื้อน้ำมันจากรัสเซียเป็นการตัดสินใจทางเศรษฐกิจที่จำเป็น เพื่อให้ประชาชนได้รับพลังงานในราคาที่เหมาะสม อินเดียในฐานะประเทศกำลังพัฒนาจำเป็นต้องพิจารณาความมั่นคงทางพลังงานของตนเองก่อน และไม่ควรถูกบีบให้เป็นตัวแปรทางการเมืองในความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจ คำพูดของ Navarro จึงถูกตีความว่าเป็นกลยุทธ์กดดันอินเดียทั้งทางการค้าและทางการเมืองในเวลาเดียวกัน เพราะหากอินเดียยอมถอยก็จะทำให้รัสเซียสูญเสียตลาดน้ำมันสำคัญ และนั่นอาจเปลี่ยนสมดุลของสงครามในยูเครน แต่หากอินเดียยังยืนกรานเดินตามเส้นทางของตนเอง ก็อาจทำให้ความสัมพันธ์อินเดียสหรัฐอเมริกาสั่นคลอนมากขึ้นเรื่อยๆ หลายฝ่ายมองว่าการกล่าวหาว่านี่คือสงครามของ Modi เป็นการโยนความผิดที่เกินจริงเพราะแท้จริงแล้วสงครามยูเครนมีรากเหง้าซับซ้อนและเกี่ยวพันกับนโยบายความมั่นคงของรัสเซีย นาโตและชาติตะวันตกมานานการจะโยนให้ผู้นำประเทศที่เลือกซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียกลายเป็นต้นเหตุของสงครามนั้น จึงเป็นมุมมองที่ค่อนข้างรุนแรงเกินไป อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าโลกในปัจจุบันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเพียงใด การตัดสินใจทางเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งสามารถถูกตีความว่าเป็นการแทรกแซงหรือมีผลต่อสงครามอีกซีกโลกได้ทันที และยังเผยให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องการทูตหรือการทหารเท่านั้น แต่ยังผูกพันกับพลังงานการค้าและการเมืองภายในประเทศอย่างแยกไม่ออก สิ่งที่ต้องติดตามต่อไปคืออินเดียจะเลือกเดินหมากแบบใดจะยอมลดการพึ่งพาน้ำมันรัสเซียเพื่อบรรเทาความกดดันจากสหรัฐอเมริกา หรือจะเดินหน้าตามนโยบายของตนเองโดยไม่หวั่นไหวต่อเสียงวิจารณ์จากตะวันตก และที่สำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับสหรัฐอเมริกา จะยังคงเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดเหมือนเดิม หรือจะเริ่มมีรอยร้าวมากขึ้นหลังจากคำพูดแรงๆของปีเตอร์ Navarro